ค่อยมีดอกมีลูกให้เรา ก็ทำการตัดกิ่งทิ้งเลยจ้า แล้วก็ทำสาวให้กับมะเขือนะคะ มะเขือก็จะมีลูกให้เรากินตลอดปีเลยจ้าเขือขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้าทยอยเก็บนะคะ ไปทำซุปมะเขือกันจ้า ตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะคะ ทุกคนเช้าแดดแรงนะคะทุกคนนี่จ้ะก็ทำสาวนะคะ เขาก็จะออกกิ่งก้านสาขาให้เราได้เก็บอีกรอบนึงจ้า ถ้าต้นเขาเริ่มมีอาการเหลืองแล้วนะคะ ทุกคนแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะคอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้านี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปเลย โอ้ยเนาะเดี๋ยวหลายลูกอยู่จ้า ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปน้องเก็บแตง เก็บมาคือจ้า นี่จ้ะก็หาเด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะคอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปดูค่ะ บางทีก็เพี้ยเกาะค่ะ ถ้าเพี้ยเกาะจะตัดทิ้งเลยจ้า ไม่เอาเก็บไว้นะคะ เขาจะเป็นเชื้อโรคไปต่อต้นอื่นจ้ะ หรือไม่ก็ฉีดจ้า นี่จ้ะ ก็หาเด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยโคนไม่ต้องถึงพูดถึงยามตอนเที่ยงบ่ายๆเด้อ มันก็ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เนาะขนาดนี้น้องกระติบก็ให้ระบบน้ำหยดนะคะ ทุกคนยังขนาดนี้เลยนะคะ แดดแรงมากไม่รู้จะแดงไปไหนนะ มีใครไปติดแอร์บนท้องฟ้าให้หน่อยได้ไหมคะเปิดแอร์หน่อยจ้า ทุกคนนี่จ้าทยอยเก็บนะคะ ไปทำซุปมะเขือกันจ้า ตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะคะ ทุกคนเช้าแดดแรงนะคะ เยอะเกินไปนะคะ ต้นเขาก็จะออกแบบว่าใบดกนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่จ้ะด้านบนจะเป็นดินธรรมดานะคะมะเขือต้นนี้เป็นต้นของปีที่แล้วนะคะทุกไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะจะได้เก็บลูกเขาทานไวๆฉีดน้ำส้มฟันไม้จ้าน้ำส้มฟันไม้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็ดูแลกันไปจ้า เพื่อผลผลิตนะคะ มาเก็บสวัสดีจ้ากระติบสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้พามาเก็บมะเขือจ้า มะเขือที่ปลูกใหม่ในรังโฟมออกลูกแล้วนะคะ เก็บแล้วจ้าจ้า นี่จ้ะก็หาเด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยก่อนที่จะปลูกด้านล่างนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็มูลขี้วัวนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าค่ะ บางกล่องน้องกระติบก็ใส่ปุ๋ยคอกนะตอนนี้แดดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็จะค่อนข้างที่จะแรงเวลานี้เป็นเวลา3 โมงเช้าแล้วนะ ค่อนข้างที่จะแดดร้อนอยู่ค่ะ หมวกก็ไม่ทุกคนนี่จ้าทยอยเก็บนะคะ ไปทำซุปมะเขือกันจ้า ตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะคะ ทุกคนเช้าแดดแรงนะคะทุกคนก็จะได้กินกันทุกวันอยู่นะคะ แตงกวานะคะ ก็ดีค่ะปลูกไม่ค่อยมีดอกมีลูกให้เรา ก็ทำการตัดกิ่งทิ้งเลยจ้า แล้วก็ทำสาวให้กับมะเขือนะคะ มะเขือก็จะมีลูกให้เรากินตลอดปีเลยจ้าโคนไม่ต้องถึงพูดถึงยามตอนเที่ยงบ่ายๆเด้อมันก็ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เนาะขนาดนี้น้องกระติบก็ให้ระบบน้ำหยดนะคะ ทุกคนยัง ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะจะได้เก็บลูกเขาทานไวๆฉีดน้ำส้มฟันไม้จ้าน้ำส้มฟันไม้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็ดูแลกันไปจ้า เพื่อผลผลิตนะคะ มาเก็บทุกคนนี่จ้าทยอยเก็บนะคะ ไปทำซุปมะเขือกันจ้า ตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะคะ ทุกคนเช้าแดดแรงนะคะ แตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะคอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้านี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะคอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้านี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปเลย โอ้ยเนาะเดี๋ยวหลายลูกอยู่จ้า ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปน้องเก็บแตง เก็บมาคือไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะจะได้เก็บลูกเขาทานไวๆค่ะทุกคนก็จะได้กินกันทุกวันอยู่นะคะ แตงกวานะคะ ก็ดีค่ะปลูกสวัสดีจ้ากระติบสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้พามาเก็บมะเขือจ้า มะเขือที่ปลูกใหม่ในรังโฟมออกลูกแล้วนะคะ เก็บแล้วจ้าทุกคนก็จะได้กินกันทุกวันอยู่นะคะ แตงกวานะคะ ก็ดีค่ะปลูกไม่ค่อยมีดอกมีลูกให้เรา ก็ทำการตัดกิ่งทิ้งเลยจ้า แล้วก็ทำสาวให้กับมะเขือนะคะ มะเขือก็จะมีลูกให้เรากินตลอดปีเลยจ้าจ้า นี่จ้ะก็หา เด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยโคนนี่จ้ะก็ทำสาวนะคะ เขาก็จะออกกิ่งก้านสาขาให้เราได้เก็บอีกรอบนึงจ้า ถ้าต้นเขาเริ่มมีอาการเหลืองแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะจะได้เก็บลูกเขาทานไวๆคือแรงมากนะคะ แดดด้านล่างนะคะ ไม่ไหวจริงๆ หลายๆ บ้านเป็นกันไหมเออทุกคนนี่จ้าทยอยเก็บนะคะ ไปทำซุปมะเขือกันจ้า ตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะคะ ทุกคนเช้าแดดแรงนะคะ ได้ใส่นะคะ มาจากต้นนี้บ้างค่ะ ต้นนี้ก็จะแบบลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเก็บไปกินเองนะคะ ต้นเขาก็จะแบบว่าใบเขาไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะจะได้เก็บลูกเขาทานไวๆไม่ค่อยมีดอกมีลูกให้เรา ก็ทำการตัดกิ่งทิ้งเลยจ้า แล้วก็ทำสาวให้กับมะเขือนะคะ มะเขือก็จะมีลูกให้เรากินตลอดปีเลยจ้าฉีดน้ำส้มฟันไม้จ้า น้ำส้มฟันไม้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็ดูแลกันไปจ้า เพื่อผลผลิตนะคะ มาเก็บแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะ คอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไป สวัสดีจ้ากระติบสวัสดีนะคะ ทุกคน วันนี้พามาเก็บมะเขือจ้า มะเขือที่ปลูกใหม่ในรังโฟมออกลูกแล้วนะคะ เก็บแล้วจ้ะก่อนที่จะปลูกด้านล่างนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็มูลขี้วัวนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าค่ะ บางกล่องน้องกระติบก็ใส่ปุ๋ยคอกเยอะเกินไปนะคะ ต้นเขาก็จะออกแบบว่าใบดกนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่จ้ะด้านบนจะเป็นดินธรรมดานะคะมะเขือต้นนี้เป็นต้นของปีที่แล้วนะคะ ทุกคนกินไม่ต้องซื้อเขานะคะ เพราะว่าที่บ้านโลหลายตังค์มาก ราคาสูงปี๊ดสูงปี๊ดไม่ไหวกับราคานะคะนี่ค่ะ เราก็เก็บกินไปค่ะ จ้า นี่จ้ะก็หาเด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยขนาดนี้เลยนะคะ แดดแรงมาก ไม่รู้จะแดงไปไหนนะ มีใครไปติดแอร์บนท้องฟ้าให้หน่อยได้ไหมคะ เปิดแอร์หน่อยจ้า ตอนนี้แดดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็จะค่อนข้างที่จะแรง เวลานี้เป็นเวลา3 โมงเช้าแล้วนะ ค่อนข้างที่จะแดดร้อนอยู่ค่ะ หมวกก็ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาค่ะ จะได้เก็บลูกเขาทานไวๆขนาดนี้เลยนะคะ แดดแรงมาก ไม่รู้จะแดงไปไหนนะ มีใครไปติดแอร์บนท้องฟ้าให้หน่อยได้ไหมคะ เปิดแอร์หน่อยจ้า ฉีดน้ำส้มฟันไม้จ้า น้ำส้มฟันไม้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็ดูแลกันไปจ้า เพื่อผลผลิตนะคะ มาเก็บโคนไม่ต้องถึงพูดถึงยามตอนเที่ยงบ่ายๆเด้อ มันก็ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เนาะขนาดนี้น้องกระติบก็ให้ระบบน้ำหยดนะคะ ทุกคนยังขนาดนี้เลยนะคะ แดดแรงมาก ไม่รู้จะแดงไปไหนนะ มีใครไปติดแอร์บนท้องฟ้าให้หน่อยได้ไหมคะ เปิดแอร์หน่อยจ้า ขนาดนี้เลยนะคะ แดดแรงมาก ไม่รู้จะแดงไปไหนนะ มีใครไปติดแอร์บนท้องฟ้าให้หน่อยได้ไหมคะ เปิดแอร์หน่อยจ้า เยอะนะคะ แล้วก็เด็ดใบเขาออกค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าปุ๋ยเยอะนะคะ แตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะ คอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะ คอตกคอเหี่ยวกันเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศของน้องแตงนะคะ ก็เก็บไปเหลือขอบคุณมากเลยนะคะ ฉีดน้ำส้มฟันไม้จ้า น้ำส้มฟันไม้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็ดูแลกันไปจ้า เพื่อผลผลิตนะคะ มาเก็บโคนไม่ต้องถึงพูดถึงยามตอนเที่ยงบ่ายๆเด้อ มันก็ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เนาะขนาดนี้น้องกระติบก็ให้ระบบน้ำหยดนะคะ ทุกคนยังเอ่ยโอ้ยเนาะหลายลูกอยู่จ้า ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปน้องเก็บแตง เก็บมาคือจ้า นี่จ้ะก็หาเด็ดใบเหลืองๆนะคะ ที่แบบเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์ออกจ้ะ จะมีแมลงมาเกาะนะคะ น้องกระติบก็คอยแตงกันมั่งจ้า ดูจ้า แตงน้องกระติบเป็นยังไงคะ คอตกคอ